อย่าพอใจกับอะไรง่ายๆ เปลี่ยนมาใช้ Pepperstone โบรกเกอร์ชั้นนำจาก Australia เปิดให้บริการมามากกว่า 10 ปี ที่มีใบอนุญาต FCA ASIC CySEC DFSA และอีกมากมาย สภาพคล่องดี การันตีเรื่องความน่าเชื่อถือ สำหรับใครที่ชอบเทรดทอง Pepperstone มีสเปรดเฉลี่ย 15 จุด และสำหรับใครที่เป็นเทรดเดอร์สายคู่เงิน Pepperstone มีคู่เงินให้เลือกเทรดหลากหลายกว่า 60 คู่ แถมสเปรดต่ำสุด 0 pip ในบัญชี Razor ระบบเสถียร ส่งคำสั่งซื้อขายรวดเร็วไม่มี Requote รองรับแพลตฟอร์มการเทรดที่หลากหลายเช่น MT4 MT5 cTrader Pepperstone Trading App และที่นิยมที่สุดจะเป็น TradingView ที่สามารถวิเคราะห์และวางแผนเข้าเทรดได้ทันที หากท่านใดสนใจสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน EP ที่ 12 กับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Zero to Hero นะครับ โดยหัวข้อในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำ Trade Recap นะครับว่าช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาทำไมถึงเราได้ออเดอร์นี้กัน ตอนนี้เราก็อยู่กันกับกราฟของคู่ทองคำนะครับใน Time Frame 4 ชั่วโมงของ Broker Pepperstone ซึ่งทาง Pepperstone เนี่ยเขาเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia ที่เปิดมานานมากกว่า 10 ปี แล้วก็เป็นโบรกเกอร์เจ้าใหญ่อันดับต้นๆของโลก นอกจากนี้ยังมีใบอนุญาตมากมายนะครับ อย่างเช่น ASIC FCA นะครับ CySEC SCB ต่างๆนะครับ ค่อนข้างมีครบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ แล้วก็ในตอนนี้เขามีไทย support แล้วด้วยนะครับ พี่ๆก็สามารถเข้าไป add ไลน์เข้าไปพูดคุยสอบถามได้ ผ่าน LINE Official นะครับ มีทีมงานชาวไทยเนี่ยคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำได้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจและยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถเปิดผ่านลิงก์ใต้ description ได้เลย กลับเข้าเนื้อหากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับคู่ทองคำใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาทบทวนกันก่อนนะครับว่าเราใช้เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ในการที่จะวิเคราะห์สภาพตลาด ข้อแรกเลยก็คือ Market Structure นะครับ ข้อที่ 2 Premium Discount ข้อ 3 POI Selection และข้อสุดท้ายที่เพิ่มมาก็จะเป็น Confirmation นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้กราฟเราก็ยังโล่งๆอยู่ใช่ไหมครับ เราก็มากำหนดโครงสร้างกันก่อนนะครับ โดยที่ในวันนี้นะครับผมจะมา map โครงสร้างในสไตล์ของ Mechanical SMC นะครับ ที่เป็น อีบุ๊กอีกชุดหนึ่งนะครับ ของทางเพจที่กำลังจำหน่ายอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งถ้าเกิดใครสนับสนุน อีบุ๊กชุดนี้นะครับ ก็จะได้ indicator ตัวนี้แถมมานะครับ ก็คือ Integrated SMC นะครับ เป็น indicator ที่คอยช่วยระบุกำหนดสวิงไว้ให้ สามารถเอาไว้นำสายตาได้เบื้องต้นนะครับ โดยจากในกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันมีswing BOS ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมองว่าบริเวณนี้นะครับถือว่าเป็นสวิงหลักหรือว่าเป็น swing structure นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะมองว่าเป็นสวิงรองนะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของ internal structure แบบนี้นะครับ เราก็รู้แล้วว่า 4 ชั่วโมง ตัว higher time frame เนี่ยเขาเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เข้ามาหาโอกาสในการเข้าเทรดใน 15 นาทีที่เป็น medium time frame นะครับ พอเราสวิตช์เข้ามาที่ 15 นาทีแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าตัวโครงสร้างเนี่ยมันกลับไปเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ อยู่ตรงที่ว่าตรงนี้นะครับมันมีswing BOS ชุดใหม่เกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้หลักการ high break low เนี่ย เราอาจจะมองว่าจริงๆ แล้วเนี่ยจุด BOS ของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนตรงนี้ข้างในที่มัน BOS ขึ้นมาเราอาจจะกำหนดโครงสร้างให้มันเป็น internal structure ก็ได้ เพียงแต่ว่าตัว internal structure ชุดเนี้ยตัว indicator เนี่ยเขามองว่ามันแข็งแรงมากพอนะครับที่จะแบกตัวเองหรือว่าอัปเกรดตัวเองให้มันเป็น swing structure ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ามีความแข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดราคาพักตัวลงมานะครับ แล้วเกิด confirmation บริเวณนี้ก็สามารถที่จะหาโอกาสเข้าเทรดได้นั่นเอง ทีนี้เราก็มาหา internal structure กันนะครับ บริเวณนี้นะครับมีการเบรกแนวต้านขึ้นไปนะครับ เราจะมองว่าการเบรกในครั้งนี้นะครับ เราสามารถมองว่ามันเป็น internal structure ก็ได้นะครับ เพราะว่าตามตำราเนี่ยตัว internal เนี่ยเขาก็เป็นการเบรกแบบชัดเจนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าสวิงเหมือนของด้านล่างนะครับ เราก็ได้ละสำหรับ 15 นาทีก็คือสวิงหลักนะครับ swing structure อยู่นี่นะครับ แล้วก็swing รอง internal structure อยู่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันภาพมันบอกอะไรกับเรา higher time frame เป็นขาขึ้นนะครับ medium time frame เป็นขาขึ้น เราก็มาหาโซนเข้าเทรดกัน ก็คือถ้าเกิดใครใช้เงื่อนไขตัว buy to sell นะครับ เราก็จะได้โซนนี้ที่เป็น extreme ของ internal นะครับ ก็มองว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยยังคงเป็นเทรนที่แข็งแรง หรือว่าอยู่ในเฟสของ higher time frame run อะไรเงี้ย เราก็สามารถเทรดในชุด internal ขึ้นไปได้ ซึ่งก่อนถึงโซนเราก็มาเช็คดูว่ามันมีตัว lead ไหมหรือว่า leg inducement นะครับ ตามที่เคยสอนไป ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีนะครับ ก่อนถึงโซนพอดี ก็ถือว่าเป็น setup ที่น่าสนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดใครยอมรับได้ก็สามารถ pending order ไว้ได้เลย ก็อาจจะ pending ที่ครึ่งหนึ่งของโซนก็ได้นะครับ หรือว่าจะ refine เข้ามา แล้ว pending ที่ไส้เทียนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ เพราะว่าเราเช็คเงื่อนไขครบแล้วตัว medium time frame เงื่อนไขถือว่าสมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะไม่รอ confirmation ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ถ้าใครรับได้ก็ถือว่าเทรดได้ อันนี้ผมวางไว้ข้างๆนะครับ ทีนี้ช่วงตลาดนิวยอร์กนะครับ ผมก็รอราคาเนี่ยลงกลับมาทดสอบโซนนะครับ อันนี้คือติดไม้แล้วนะครับสำหรับตัว pending order ใน medium time frame นี่อันนี้คือติด order แล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็เข้าไปดู confirmation entry นะครับ ตาม model entry ของตัว mechanical SMC 2.0 นะครับ หรือว่า LC entry ซึ่งตาม setup เนี่ยก็ถือว่าตรงนี้เป็นแท่ง trigger นะครับ ผมก็เข้าที่แท่งนี้มานะครับ แล้วก็เผื่อ spread buffer นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้ง target ไว้ประมาณ 3.3 ตามปกตินี่แหละครับ ตาม setup หลังจากนั้นก็รอราคานะครับ ตรงนี้คือติดออเดอร์เรียบร้อย ที่เหลือก็ปล่อยไปตามแผนนะครับ ไม่ TP ก็ SL แต่ทีนี้นะครับมีข้อสังเกตนะครับ แล้วก็มีเรื่องจะมาแจ้งพอดีสำหรับผู้ที่สนับสนุนนะครับ ตัว LC Entry เนี่ย ตอนนี้ผมทำ Indicator มา support นะครับ ซึ่งปกติแล้ว Indicator ตัวนี้นะครับ จะให้สำหรับนักเรียน private ก็คือตัว CHoCH Detector นะครับ ตัวนี้ จากรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการ break high ขึ้นไปก็จะเกิด bullish CHoCH ใช่ไหมครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะครับในการที่ confirm นะครับว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้เข้าเทรดบริเวณนี้แล้วเห็นชุดนี้เนี่ยก็สามารถเข้าเทรดได้เช่นเดียวกัน อาจจะมา pending ที่บริเวณนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ target ตามโครงสร้างก็ได้หรือว่าจะ fix R อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ 3R ก็ได้นะครับ ติดไม้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ดีดขึ้นไปเลย แล้วก็ถึง TP ตามแผนนะครับ ซึ่งแผนนี้ผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วก็ลงไปในกลุ่ม private Telegram อีกเช่นเคยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างแผนและ Trade Recap เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับใน EP นี้ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ถือว่ามาบอกบุญเป็นสะพานบุญแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ผมทำแคมเปญนะครับลด 1,000 บาทสำหรับพี่ๆที่สนใจที่จะสั่งอีบุ๊กนะครับ สามารถหักส่วนลด 1,000 บาทนะครับ ไปโอนเข้ามูลนิธินะครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม หลังจากนั้นนำสลิปมายืนยันเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ การ donate ครั้งนี้สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องโอนมาให้ผมนะครับ 1,000 บาทนี้ พี่ๆสามารถ donate เข้ามูลนิธิได้โดยตรงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หากใครชอบอย่าลืมฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ